สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Top ไฟว์ กันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจัดอันดับอาวุธประเภทธนูนั่นเองนะ ซึ่งหลักเกณฑ์การจัดจะวัดกันที่ damage มาตรฐานที่ธนูสามารถทำได้โดยไม่นับรวมลูกธนูนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม ผมขอบอกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายในคลิปนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกคือการอ่านภาษาอังกฤษครับผม ก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าผมอ่านผิดอ่านไม่ถูกบ้าง ส่วนนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งผมจะลองไม่อ่านดูนะ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าจะไม่อ่านหมดเลยนะ แค่ผมจะอ่านบางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วท่านผู้ชมดูจบแล้วบอกด้วยนะครับว่าชอบแบบไหนกว่ากัน ก็จะมีแค่นี้นะครับที่จะเปลี่ยนไป แล้วก็เช่นเคยครับผมสำหรับใครที่รู้หมดแล้ว ก็ดูคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับอันดับที่ ห้า นี้ก็จะหาได้จากศัตรูตัวนี้จากอีเวนต์กอบลินในช่วง Hard Mode นั่นเองนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการ drop จะแบ่งตามโหมดที่เล่น สำหรับโหมด Normal จะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งใน หก ตัว แล้วก็โหมด Expert จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งใน สาม ตัวนั่นเองครับ สำหรับคุณสมบัติพิเศษคือการยิงแต่ละครั้งจะมีเปลวไฟสีม่วงติดที่ลูกธนู ถ้าหากศัตรูโดนโจมตีจะก่อให้เกิดเป็น damage พิษต่อเนื่อง ห้า วินาที แล้วยังสามารถโจมตีทะลุศัตรูได้ถึง สาม ตัว แต่ความเร็วของลูกธนูจะค่อนข้างช้า ถ้าเทียบกับธนูในระดับเดียวกัน สำหรับความเร็วลูกธนูจะอยู่ที่ สิบเอ็ด ยิ่งตัวเลขสูงขึ้น ความเร็วก็จะสูงตาม ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีสูตรคำนวณด้วยนะครับ แต่ผมไม่พูดถึงแล้วกันเพราะไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถอ่านได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ สำหรับความเร็วในการโจมตีจะอยู่ที่เร็วมาก ยี่สิบ แล้วก็ค่า knockback จะอยู่ที่ปานกลาง สี่จุดห้า และอัตรา critical อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วอาวุธชิ้นนี้สามารถ auto swing ได้ครับผม สำหรับ damage มาตรฐานจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ สำหรับอันดับที่สี่ก็จะได้จากการ craft สำหรับวิธีการ craft ก็ตามนี้เลยครับ ในส่วนของโต๊ะครับจะหาได้จากบอสตัวนี้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการ drop อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็วัตถุดิบจะหาได้จากบอสเสาสีนี้เลยครับ ก็ทั้งหมดนี้จะอยู่ในช่วง Hard Mode นั่นเองนะ สำหรับคุณสมบัติพิเศษคือการยิงลูกธนูได้ถึง สี่ ลูก โดยที่ลูกธนูจะเสียไปแค่อันเดียว แล้วถ้าโจมตีโดยที่ไม่หยุดจะทำให้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงในระดับหนึ่งและการโจมตีแต่ละครั้งของอาวุธชิ้นนี้มีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เสียลูกธนูไป และยังมีลูกธนูเวทมนต์โผล่ออกมาโจมตีเป็นระยะระยะด้วย แต่การสลับใช้อาวุธในการต่อสู้จะไม่เหมาะสักเท่าไหร่กับอาวุธชิ้นนี้ เพราะจะทำให้สูญเสียความเร็วในการโจมตีได้ สำหรับความเร็วลูกธนูจะอยู่ที่ ยี่สิบ และก็ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่เร็วมาก สิบ สอง แล้วก็ค่า knockback จะอยู่ที่เบามาก สอง และอัตรา critical ก็จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วอาวุธชิ้นนี้สามารถ auto swing ได้เช่นกันครับผมสำหรับ damage มาตรฐานจะอยู่ที่ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับอันดับที่สามนี้ก็จะหาได้จากบอสตัวนี้เลยครับ และเปอร์เซ็นต์ในการ drop จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองโหมดเลยนะ ซึ่งบอสตัวนี้จะอยู่ในอีเวนต์ป้องกันคริสตัลนั่นเอง แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด มันไม่ได้อ่านอย่างนี้นะ ผมแค่เรียกในแบบของผม แต่ถ้าใครจะเรียกจริงๆ ก็เรียกตามที่ขึ้นบนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ได้เลยครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมจะไม่เจาะลึกมากนะ แต่จะบอกคร่าวๆให้ฟัง ซึ่งวิธีการเรียกอีเวนต์จะต้องมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อน แล้วก็ทำการซื้อสองไอเทมชิ้นนี้มา จากนั้นก็ไปหาพื้นที่ราบเรียบไม่มีสิ่งกีดขวาง แล้วก็ทำตามรูปนี้ได้เลย แต่ระยะห่างจากจุดที่เรียกอีเวนต์แต่ละด้านจะต้องห่างกันอย่างน้อย หกสิบเอ็ด บล็อก แล้วก็อีเวนต์นี้จะมีอยู่ สาม ระดับด้วยกัน สำหรับบอสที่พูดถึงไปตอนต้นอันดับจะอยู่ในระดับที่ สาม ซึ่งต้องทำการฆ่าบอสตัวนี้ก่อนถึงจะเล่นได้นั่นเอง ก็ทั้งหมดจะอยู่ในช่วง Hard Mode นะ สำหรับคุณสมบัติพิเศษของอาวุธชิ้นนี้จะมีผลกับศัตรูที่บินได้ ซึ่งการโจมตีใส่ศัตรูที่บินนั้นจะสร้างโบนัสความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะก่อให้เกิดการโจมตีแบบแพร่กระจายออกไปประมาณ เก้าสิบ องศาลงสู่พื้นด้านล่าง แต่ถ้าใช้กับศัตรูพื้นดินก็จะไม่มีผลแบบนั้น แล้วการโจมตีแต่ละครั้งจะมีเปลวไฟติดที่ลูกธนู แล้วสามารถยิงลูกธนูออกไปได้ถึง หก ลูก และจะเสียลูกธนูที่อยู่ในตัวแค่อันเดียวครับ สำหรับความเร็วลูกธนูจะอยู่ที่ สิบเอ็ด และความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ปานกลาง สามสิบ แล้วก็ค่า knockback จะอยู่ที่ปานกลาง สี่จุดห้า และอัตรา critical ก็จะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วอาวุธชิ้นนี้สามารถที่จะ auto swing ได้เช่นกันครับผม สำหรับ damage มาตรฐานจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า นั่นเองนะ สำหรับอันดับที่สองก็จะหาได้จากบอสปลาที่อยู่ในช่วง Hard Mode นั่นเองนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการ drop จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในห้าตัว สำหรับวิธีการเรียกบอสจะต้องมีเบ็ดตกปลาอะไรก็ได้ แล้วก็เหยื่อล่อจะต้องเป็นหนอนตัวนี้ที่อยู่ใน biome เห็ด แล้วก็ไปทำการตกที่ทะเลฝั่งไหนก็ได้ ในส่วนของวิธีตกปลาคงไม่ต้องบอกนะครับ น่าจะตกกันเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าใครตกไม่เป็นก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ สำหรับคุณสมบัติพิเศษคือการโจมตีแต่ละครั้งจะยิงลูกธนูออกไปห้าลูกเป็นแนวจัดกลุ่มกัน และก็จะเสียลูกธนูที่อยู่ในตัวแค่อันเดียว สำหรับความเร็วลูกธนูจะอยู่ที่ สิบ และความเร็วในการโจมตีจะอยู่ที่เร็ว ยี่สิบสี่ และก็ค่า knockback จะอยู่ที่เบามาก สอง และอัตรา critical ก็จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถที่จะ auto swing ได้ครับผม สำหรับ damage มาตรฐานก็จะอยู่ที่ หกสิบ นั่นเองนะครับ เดินทางมาสู่อันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ก็อาวุธชิ้นนี้จะหาได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับ ซึ่งในส่วนของ เอ็น พี ซี ตัวนี้ผมจะไม่เจาะลึกมากนะ แต่จะบอกคร่าวๆให้ฟังสำหรับ เอ็น พี ซี พ่อค้าคนนี้เขาจะมาก็ต่อเมื่อมี เอ็น พี ซี อยู่ในโลก สอง คนขึ้นไป แต่จะไม่นับรวมตัวนี้นะ และเขาก็จะไม่มาถ้ายังมีกิจกรรมอีเวนต์อยู่ แต่ยกเว้น สอง อันนี้ และถ้าตรงตามที่พูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เขาจะมีโอกาส ยี่สิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาในแต่ละวัน แล้วในส่วนของการขายอาวุธชิ้นนี้จะต้องเข้าสู่ Hard Mode และก็ทำการฆ่าบอสตัวนี้ หลังจากนั้นก็รอซื้อได้เลย ซึ่งราคาจะอยู่ที่ สี่สิบห้า โกคอยนั่นเอง แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะการขายของในแต่ละครั้ง พ่อค้าจะทำการสุ่มสินค้ามาขายนะครับสำหรับคุณสมบัติพิเศษของอาวุธชิ้นนี้ คือการโจมตีในแต่ละครั้งจะเปลี่ยนจากลูกธนูเป็นเลเซอร์แสงสีฟ้า ซึ่งมีความเร็วของลูกธนูที่เร็วมาก แต่การโจมตีจะมีเวลา สามจุดห้า วินาทีก่อนที่เลเซอร์จะหายไป แต่ถ้าโจมตีโดนศัตรูหรือสะท้อนวัตถุจะสามารถโดนได้ ห้า ครั้ง และครั้งที่ หก จะหายไป ซึ่งการโจมตีโดนในแต่ละครั้ง damage ก็จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความเร็วในการโจมตีจะอยู่ที่เร็ว ยี่สิบสอง และก็ค่า knockback อยู่ที่เบามาก สาม แล้วก็อัตรา critical จะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้สามารถ auto swing ได้เช่นกันครับผม สำหรับ damage มาตรฐานจะอยู่ที่ หกสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ top five ในวันนี้ ถ้ามีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธอื่นๆ ผมจะนำมาทำแน่นอนครับ แต่อาจจะนานนิดนึง <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม